สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายหมดซุผู้ซุคนเนาะ ก็ได้มาพบพ้อกับบ่าวอ้วนอีกเช่นเก่าเช่นเคยพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งว่าบ่าวอ้วนเองได้เดินทางมาฮอดที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนาะ ก็ได้รับคำแนะนำจากชาวบ้านว่าให้เข้าไปเบิ่งครอบครัวหนึ่งแหน่เนาะ แต่ว่าเพิ่นหั้นเป็นแม่ฮ้างที่ว่ามีลูกสองคนด้วยกันเนาะ ก็ซึ่งว่าเพิ่นก็เอาผัวอยู่ต่างบ้านเนาะ หลังจากที่ว่าเอาผัวไปแล้วเนาะ ก็ผัวหั้นก็คือว่าเป็นคนที่ว่าเกเรเกนังไปเนาะ ก็ว่ากินเสพยาบ้ายาเมาไปเนาะ ก็เลยปะร้างกันมา ก็เลยหนีกลับมาบ้าน กลับมาหลังจากที่ว่ากลับมาบ้านแล้วเนาะ ก็สัมผัสว่าอยู่เรือนพ่อเรือนแม่ก็อยู่บ่ได้อีก เพราะว่าละสูงชนเผ่าม้งเขาเจ้าเนาะ ถือเนาะ เพราะว่าคันเอาผัวลงไปแล้วเนาะ ก็จะบ่มีสิทธิ์จะขึ้นไปอยู่เรือนหลังนั้นตื่มได้ตื่มอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฉะนั้นเพิ่นก็จึงได้สร้างเรือนน้อยน้อยหลังหนึ่ง ก็อยู่ใกล้กับเรือนพ่อแม่เขานั่นแหละ เพราะว่าจะไปอยู่เรือนหลังนั้นตื่มบ่ได้เลยเนาะ เพราะว่าเขาเจ้าถือพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็โอเคว่าจะเป็นแบบใด เราก็ค่อยไปติดตามชมนำกันเนาะว่าชีวิตของเพิ่นลำบากส่ำใดเนาะ เพิ่นอยู่กินจั่งใดเนาะ เราก็ค่อยไปติดตามชมนำกันเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ เดี๋ยวนี้บ่าวอ้วนก็ได้อยู่ที่หน้าบ้านของเลาแหละพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวนี้ก็จะได้เข้าไปหาเลาพร้อมๆกันเลย นี่นี่แหละพ่อแม่พี่น้อง ที่ว่าชาวบ้านเพิ่นแนะนำให้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง เพิ่นสิอยู่ในหรือบ่เนาะ เอออยู่นี่เนาะ สบายดีสบายดี
โดย
สบายดีน้อยสบายดี
ว่าคือ
สบายดีน้อย เออยังน้อยเนาะ เออยังมืดอยู่เนาะ
โดย
ตรงนี้มันเรือนของน้องอะ
แม่น
อ๋อ นั่งนั่งลงนี่ก็ได้น้อง ก็คือว่าเนาะ ที่ว่าอ้ายได้เข้ามาหมู่บ้านนี้เนาะ ก็มีชาวบ้านได้แนะนำให้อ้ายนี่ว่าให้เข้ามาเบิ่งว่ามีครอบครัวหนึ่งที่ว่าเพิ่นนั้นเอาผัวไปแล้วเนาะ ก็เลยหนีก็เลยผัวน่ะเฮ็ดบ่ดีเนาะ ผัวเป็นคนบ่ดีก็คือว่าเสพยาบ้ายาเมาจั่งไปเนาะ
แม่น
ก็เลยกลับมาหาพ่อหาแม่
แม่น
กลับมาหาพ่อหาแม่ก็เลยอยู่นำพ่อนำแม่บ่ได้ตื่มบัดนี้เนาะ
โดย
น้องก็เลยได้ตั้งเรือนเรือนน้อยอยู่ ตั้งตูบน้อยอยู่เนาะ
แม่น
ข้างข้างเรือนพ่อแม่นี่เนาะ
โดย
เอ่อ อันนี้แม่นลูก อันนี้แม่นลูกของน้องบ่น่ะสองคนนี่
แม่นละ ลูกสองคน
เป็นผู้หญิงอะผู้ชาย
สองคนแม่นหญิงหมด
สองคนเป็นผู้หญิงหมดเนาะ อ๋อ พ่อแม่พี่น้อง อันน่ะ ก่อนอื่นก่อนอ้ายขอถามชื่อแหน่น้องชื่อหยังเกาะ
ข้อยชื่อเลาวัง
ชื่อเลาวัง อายุจักปีล่ะ
อายุยี่สิบปีเดี๋ยวนี้
อายุยี่สิบปี โอ้
โดย
พ่อแม่พี่น้องอายุยี่สิบปี มันเป็นแนวใดจึคือว่าเอากันแล้วคือว่าปะกันเว้ย
ตอนเราเอากันแล้วก็ ผัวนี่กินยามาหลายแล้วคือว่าบ่เต้นแล้วเนาะ
อืม
บ่เต้นแล้ว
อ๋อ
เปื้อตีเราแล้วก็คือว่าเห็นเราไปลงเบ้าเนาะ
โอ้ พ่อแม่พี่น้อง
แต่ว่าเราบ่ได้ลงก็เห็นคือจั่งนั้นแล้วก็
โอ้แบบ
แล้วก็เราก็มานำพ่อแม่เรา แล้วก็เดี๋ยวนี้ปะกันหมดแล้ว
เจ้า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 
แล้วก็มันอยู่นำพ่อแม่เขาเดี๋ยวนี้ เราก็อยู่บ่ได้นำเขาแล้วเนาะ เรามีลูกแล้ว เขาแม่นผู้หญิงนี่มาอยู่บ่ได้นำพ่อแม่เขานะ
อืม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 
เราก็มาตั้งเรือนน้อยน้อยคือเดี๋ยวนี้อยู่
เจ้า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  คือว่าเอาไปอยู่นำผัวผัวก็บ่รักเนาะ
แม่น
ผัวก็ตีเนาะ โอ้ พ่อแม่พี่น้อง เป็นตาสงสารเลาหลายอายุก็ยังน้อยพ่อแม่พี่น้อง แล้วเอาเอากันได้จักปีล่ะ
ฮะ
เอากันจักปีคือว่าปะกัน
เอาได้ห้าปี
โอ้ ได้ห้าปีเนาะ
ตอนนั้น ก็มือล่ะ ก็
อืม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  เดี๋ยวนี้ถือว่าแม่นกลับมามาอยู่นำพ่อแม่ก็อยู่บ่ได้เนาะ
แม่นแล้ว
คันคันมีลูกก็อยู่นำพ่อแม่บ่ได้เนาะผู้หญิงเนาะ
อือ ผู้หญิงถ้าไปเอาผัวแล้วกลับมาอยู่นำพ่อแม่เขาว่าอยู่บ่ได้เนาะ เขาอยู่เรือนพ่อแม่เขามีผีแล้วเราไปคือจั่งนี้มันบ่ดีแล้ว
อืม อ๋อ
มาอยู่นำเขาบ่ได้
อยู่นำเขาบ่ได้น้องก็เลยได้ตั้งตูบน้อยอยู่นี่ส่วนลูกอยู่นี่เนาะ
โดย
อ๋อ พ่อแม่พี่น้อง ถือว่าชีวิตของน้องตอนนี้ถือว่าแม่นลำลำบากหลายเนาะ
แม่น
ถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนี่ก็เป็นน้องที่เป็นแบกภาระหมดเนาะ
แม่น
อ๋อ พ่อแม่พี่น้องเลี้ยงลูกสองคนอายุก็ยังยังน้อยตื่มพ่อแม่พี่น้อง เลาก็ได้ยี่สิบปีปีนี้พ่อแม่พี่น้อง เนี่ยพ่อแม่พี่น้องเรือนเลาน่ะนี่จะมุงหญ้าคาพ่อแม่พี่น้องเรือนน้อย แล้วแล้วปะกันมานี่จักได้จักปีแล้ว
ได้สองปีแล้ว
เอาปะกันมาได้สองปีแล้ว
อืม
อ่าอยู่สองปีเลี้ยงลูก แล้วซุมื้อซุวันนี้น้องได้เฮ็ดหยังแหน่
คือว่าอยู่นี่มีแต่ไปเฮ็ดไร่ซื่อเดี๋ยวนี้บ่สั่งไปเฮ็ดหยัง
เฮ็ดไร่ อ้าว น้องน้องก็เฮ็ดไร่เดะ
ว่าเฮ็ดไร่แต่ว่ามีแต่ผู้เดียวเฮ็ดบ่ได้ลูกก็ยังน้อยเดี๋ยวนี้เฮ็ดบ่ได้หยัง
อืม อ๋อ เจ้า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  คือว่าเนาะ เฮ็ดเฮ็ด ไปเฮ็ดเวียกไปเฮ็ด
แม่น
นั่นก็ลูกก็ยังน้อยเนาะ ลูกเอา เวลาไปเฮ็ดเวียกนี่ลูกเอาไว้อยู่ไส
ลูกก็เอาไปไว้ให้แม่ แต่ว่าแม่เขาก็มีเวียกหลายแล้วก็เดี๋ยวนี้นี่เขาก็บ่มีไผเฝ้าแล้วก็เขาก็ไปเฮ็ดบ่ได้
โอ
มีแต่เฝ้าลูกหยังก็บ่มี
้ เดี๋ยวนี้เอาไว้นำพ่อแม่ก็พ่อแม่ก็มีเวียกเนาะ
แม่น
เดี๋ยวนี้ก็ถือว่าแม่นเอาลูกอยู่เรือนเนาะ
แม่น
เป็นตาสงสารหลายพ่อแม่พี่น้อง
อืม
อันนี้แม่นเป่าหยังอันนี้ เป่า เป่าข้าวอะ
แม่นน่ะ
แล้วน้องเอาเอาไสมา ข้าวไร่น้องเฮ็ดติบ่แม่นน่ะ
เออ ปีแล้วนี่เราเฮ็ดได้อัน
อ๋อ
สิบเป่า
ปีแล้วน้องเฮ็ดไร่ได้สิบเป่า
อืม แต่ว่าเดี๋ยวปีนี้นี่แม่เขาว่าเขามีเวียกหลายเขาบ่เฝ้าลูกแล้วแต่
อ๋อ
แล้วก็ปีนี้นี่เฮ็ดบ่ได้
อืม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  ก็มีเวียกหลายเฮ็ดบ่ได้เนาะก็
อืม
เอ่อ เลยบ่เอาลูกให้ ปีนี้น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ
แม่น
อ่า แล้วชีวิตคันปีนี้บ่ได้เฮ็ดไร่เนาะ
บ่ได้เฮ็ด
แล้วก็ปีหน้า ปีหน้านู้นน้องสิชอกเงินอยู่ไสมาเลี้ยงลูก เอาข้าวเอาน้ำไสมาเลี้ยงลูก
บ่รู้นะ
อืม
บ่ บ่ช่างไปเฮ็ดหยังนะแต่อยู่นี่เฝ้าลูก ลูกก็ยังน้อยไปไปเฮ็ดเวียกก็ไปบ่ได้
ลูกมันยังน้อยเนาะ สิไปจ้างไปหยังก็บ่มีไผเบิ่งแยงลูกเนาะ
แม่น
อ๋อ
ไป เฮ็ดเวียกไปเฮ็ด อั่น ไปจ้างแล้วก็ไปหลายมื้อก็ไปหลายเดือน คือว่าลูกก็ยังน้อยบ่มีไผมานอนนำ
อืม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 
บ่มีไผเฝ้าแล้วก็ไปบ่ได้
ไคเนาะน้องน้อยเขายังบ่ดื้อ เออ หลังจากที่ว่าปะกันแล้ว ผัวเจ้าก็บ่มาหาเจ้าจักเทื่อเลยอะ
ตอนเราปักมันก็มาแต่ว่ามาสองสามเทื่อก็เดี๋ยวนี้บ่มา
อัน อันตอนที่ว่า อั่น ปะกันใหม่ใหม่นี่เพิ่นก็ยังมาหาเจ้าอยู่
เออ ตอนปักมันมันก็มาได้สองสามเทื่อแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็บ่ดีแล้วคือว่าเป็นคนบ่เต้นเลยนะมาบ่ได้แล้ว
อืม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  แต่บ่ดีตัวนี้ก็แม่นหย่าเลยเนาะ
แม่น ย้าน ตอนเราอยู่นี่มันเอาปืนแล้วเอามีดคือว่า
อ๋อ
คือว่าจะฆ่าเรา เราก็ย้าน พี่น้องเขาก็ย้านเขาบ่ให้เรามาซี้
อ๋อ ตัดสินใจเอาผัวก็หวังว่าผัวนี่สิพาเฮ็ดพาสร้างเนาะ
อืม
สุดท้ายก็มาเฮ็ดแบบนี้ให้ กลับมาบ้านก็ว่าพ่อแม่บ่ให้อยู่เรือน
แม่น
ก็จำเป็นได้พาลูกน้อยนี่ตั้งตูบน้อยอยู่เนาะ
แม่น
อ๋อ ก็คือว่าเนาะอ้ายก็ได้เข้ามาถามให้มันรู้ความจริงเนาะ ก็มันสิเป็นคือที่ชาวบ้านเขาแนะนำมานะเนาะ
แม่น
หลังจากที่ว่าอ้ายได้เข้ามาแล้วก็ อ้ายก็ได้รู้ว่าเรื่องราวมันเป็นจั่งใดเนาะ
อืม
กับเกี่ยวกับชีวิตของน้องเนาะ แล้วอ้าย อ้ายได้เข้ามาหาน้องก็บ่มีหยังหลายก็สิเอาเงินให้น้องนี่แสนกีบ ให้พี่น้องหนึ่งแสนกีบ หนึ่งแสนกีบให้น้อง
ขอบใจเด้ออ้าย เราอยู่นี่บ่มีไผให้มีแต่อ้าย
อืม
มีน้ำใจมาให้ ขอบใจเด้อ
เพราะว่าก็
เราก็
สงสารครอบครัวของน้องนะ อยากให้น้องนี่เนาะ เอาเงินให้น้องนี่ไปซื้อเอาไว้ซื้อยูกซื้อยา ซื้อเครื่องให้ลูกเนาะ ก็สงสารเพราะว่าน้องก็อยู่ตัวคนเดียว ทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่าเป็นเวียกเป็นงานเป็นหยังนะเนาะ ในครอบครัวก็เป็นถือว่าเป็นน้องนี่รับภาระหมดถึงเลี้ยงลูกสองคนแหน่เนาะ นะ อ้ายก็เลยให้การช่วยเหลือในเบื้องต้นเนาะ เบิ่งเบิ่งทางนี้ ก็คือว่าเงินที่ว่าอ้ายให้น้องนั้นมันจะบ่แม่นเงินของอ้ายเดะ มันแม่นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นฝากไว้กับอ้าย
อืม
ที่ว่าหลังจากที่ว่าอ้ายได้ไปถ่ายคลิปหม้องใดเนาะ ที่ว่าครอบครัวใดที่ว่าเพิ่นขัดสนนะ
อืม
ก็ให้ให้เอาเงินจำนวนนั้นให้ช่วยช่วยเหลือเพิ่นนะเป็นการในเบื้องต้นเนาะ ช่วยเบื้องต้นไปซะก่อนเนาะ เพราะมันช่วยเหลือกันบรรเทาทุกข์ในเบื้องต้นเนาะนะ
อืม
เป็นเงินของผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
แล้ว
นั่นนี่ก็หลังจากที่ว่าอ้ายเอาเงินให้น้องก็เนาะ อยากให้น้องนี่ขอบมกขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่น
ขอบใจอันผู้อันที่ช่วยเหลือให้อันให้มาช่วยน้องเขา เราก็เราก็
อืม
ขอบใจ ขอบใจอันทุกทุกคนที่มันช่วยเหลือน้องเด้อ
เจ้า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 
น้องก็ทุกข์แล้วก็บ่ช่างปากคนเราแจ้นเด้อ
อืม ปากของลาวก็บ่แจ้งดีปานใดเนาะ อืมๆก็คือว่าล่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ดีใจหลายเนาะ ที่ว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเนาะช่วยเหลือเพิ่นเนาะ เพิ่นก็คือว่าเนาะ คนชนชนเผ่าม้งเนาะ เพิ่นจะปาก ปากภาษาลาวบ่ค่อยแจ้งปานใดพ่อแม่พี่น้องเนาะ
แม่นอือ
เนาะ หลังจากที่ว่าอ้ายได้ถ่ายคลิปนี้ไปแล้วนะ หลังจากที่ว่าผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเห็นแล้วนะ คันเพิ่นอยากช่วยเหลือครอบครัวของน้องนะ น้องน้องอยากขอให้เพิ่นช่วยช่วยเหลือ ช่วยเหลือหยังแหน่เป็นการในเบื้องต้นน่ะ
น้องอยากให้เขาอั่นช่วยเหลือเรือนเนาะ อยากได้เรือนอยู่ให้มันดีหน่อยหนึ่งแล้วก็มีแต่ข้าวกินแล้วก็ดีละ
อ๋อ อืมๆๆๆ
ต้องการเรือนเนาะ เรือนเดี๋ยวนี้เรือนก็บ่ดีแล้ว บ่สร้างไปเป็นนะ บ่มีผัวเป็น
อืมๆ
อยากให้เขามันช่วยช่วยเปลี่ยนเป็นเรือนตัวนี้อยู่
แม่นล่ะน้อง ก็คือว่าคันมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือเนาะ น้องก็อยากขอให้เพิ่นนี่ช่วยเฮ็ดเรือนให้เนาะ
แม่น
อ๋อ พ่อแม่พี่น้อง เรือนลาวก็จะหักแล้วพ่อแม่พี่น้องนี่ คือที่เราเห็นแหละ นี่ มุงหญ้าคาสองปีแล้วสองมาแล้วพ่อแม่พี่น้องฝนตกนี่รั่วแน่นอนเลย ฝนตกมาบ่รั่วลงอ่ะน้ำนี่
น้ำบ่หัวมันถึกอยู่ข้างบน
อ๋อ แล้วตัวตัวนั้นนู้นจะพยายามมาบังไว้หยังนะ
นี่อันมันให้อันมันคืออัน
ฝนฝนฟ้าเข้าอ่ะ
เออคนฟ้าเขา
โอ
มันอ้ยู่เรือนนี่บ่ดีนุ่ง
บ่อน บ่อนไว้เครื่องพ่อแม่พี่น้องนี่ ลาวต้องได้เอาพยางบังไว้ เพราะว่ามันฝน ฝนนี่ฟ้าเข้ามาใส่เครื่องพ่อแม่พี่น้องนี่
แล้วอันบ่อนนอนก็คือกันกัน
บ่อนบ่อนนอนก็ได้ใช้ไหมล่ะ
ก็ใช้หมด
คันบ่ใช้นี่ฝนฟ้าเข้ามาหมดเนาะ
แม่นล่ะ
โอ้แม่พี่น้องก็เป็นตารู้ตุนลาวหลายเนาะ
อ๋อแม่น้องลงอ่ะ
เอาเด้อ คันว่าบ่ซั้นละอ้ายได้เข้ามาได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงเกี่ยวกับชีวิตของน้องแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้อ้ายก็มีหยังหลายอ้ายก็ได้เอาเงินให้น้องแสนกีบแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้อ้ายก็สิขอลากลับบ้านก่อนเด้อ
อ่าใจเด้ออ้ายที่มา
แล้วมื้อหน้าคันมีผู้ใหญ่ใจบุญอยากช่วยเหลือครอบครัวของน้องเนาะ อ้ายก็จึงสิเข้ามาหาครอบครัวของน้องตื่มอีกเด้อ อ้าวก็บ่เป็นหยังเด้อให้น้องสู้ทนอดทนไปเด้อน้องเด้อ บ่เป็นหยังแหละ
แม่นแล้ว
อดทนไปเลี้ยงลูกไปบางทีก็ลูกใหญ่มาก็เราจึงจะสำบาย
แม่น
จั่งใดก็ให้น้องนั้นอดทนเอาเด้อ
แล้วขอบใจอ้ายเด้อ
เจ้า เอาจะได้กลับก่อน กลับก่อนน้อยกลับก่อน กลับก่อน เอ้ยลูกเราเอาเงินเนาะ กลับก่อนน้อยกลับก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเลย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> อ่าก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หลังจากที่ว่าบ่าวอ้วนได้เข้าไปหาน้องเพิ่นเนาะ ก็ได้รู้เรื่องราวความเป็นจริงเกี่ยวกับชีวิตของเพิ่นเนาะ ที่ว่าเพิ่นนั้นได้เป็นแม่ฮ้างเนาะ แม่ฮ้างน้อย อายุเพิ่นก็ก็ซาวปีปีนี้พ่อแม่พี่น้อง มีลูกกันสองคนเนาะ คือเพิ่นนั้น เอาผัวเนาะ เอาผัวไปอยู่นำผัวแล้วเนาะ ผัวก็เป็นคนบ่ดีคือที่เลาเว้าแหละเนาะ เลาก็เลยปะผัวมา มาสิกลับมาอยู่นำพ่อนำแม่ก็ พ่อแม่เพิ่นก็มีผีเรือนผียาวคือเขานับถือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็จะอยู่บ่ได้เพราะว่ามีลูกมีเต้าแล้วเนาะ เพิ่นก็เลยได้ตั้งเรือนตูบน้อยอยู่ข้างๆก็อยู่บ่ บ่อยู่ไกลจากเรือนพ่อแม่เนาะ ก็อยู่ข้างๆเรือนพ่อแม่นี่แหละเนาะ ก็เป็นตาสงสารเลาหลายพ่อแม่พี่น้องชีวิตของเลาเนาะ ก็สิไปจ้างซอกเบี้ยหาเงินไปเฮ็ดหยังอยู่ไกลก็ไปบ่ได้เพราะว่ามันค้างคาลูกหั้นเนาะ ก็คือปีผ่านมานั้นเพิ่นก็ได้เอาเฮ็ดไร่เนาะ เฮ็ดไร่แล้วก็ลูกเพิ่นก็เอาไว้นำแม่ ก็คือปีนี้อั่นครอบครัวของพ่อแม่เพิ่นก็หลายคนได้เฮ็ดเวียกหลาย ก็เลยบ่มีเวลาที่ว่าจะเอาลูกให้เพิ่นน่ะ เพิ่นก็บ่จะบ่ได้เฮ็ดไร่เลยพ่อแม่พี่น้อง ข้าวเลาก็ยังมีอยู่สามสี่เป่าเนาะ ก็บ่ บ่าวอ้วนก็บ่รู้ว่าเพิ่นสิกินกุ้มได้จักเดือนเนาะ ก็เป็นตาสงสารเลาหลายพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปแบบใดและอยู่ไสก็คอยติดตามชมกันต่อไปนะพ่อแม่พ่อแม่พี่น้องเนาะ ถ้าหากว่าท่านผู้ชมท่านใดผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดได้เข้ามารับชมคลิปนี้แล้วถ้าหากว่าเมตตาสงสารอยากบริจาคช่วยเหลือครอบครัวของน้องเพิ่นเนาะก็สามารถติดต่อพัวพันมาทางบ่าวอ้วนได้คือเก่าบ่าวอ้วนก็สิขอเป็นสะพานบุญให้ทุกทุกท่านที่บริจาคมาเนาะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวอ้วนทางในคลิปต่อไปสิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือผู้ใหญ่ใจบุญที่อุปถัมภ์ทุนมาในครั้งนี้เนาะก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดขอได้สิ่งนั้นเนาะนอนหลับขอได้เงินหมื่นนอนตื่นขอได้เงินแสนสิ่งที่ท่านให้มาในมื้อนี้ขอกลับไปหาตัวท่านร้อยเท่าพันเท่าเนาะสาธุเนาะโอเคพ่อแม่พี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวอ้วนก็จะได้ขอลาท่านผู้ชมส่ำนี้ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอขอบใจ